สวัสดีครับอยู่กับ HUMVEECAMPER นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ไปเที่ยวหาดสามพระยามานะครับ เราก็เดินทางมาต่ออีกวันหนึ่งครับ แต่ว่ายังอยู่ที่ประจวบเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมบาวี่เนี่ยมาเที่ยวที่วนอุทยานปราณบุรีนะครับ พามาดูป่าชายเลนครับ แล้วก็ระบบนิเวศ นะครับ ถือเป็น แหล่งเรียนรู้ของเด็กและฮัมวี่ได้ดีมากๆเลยนะครับ ได้ศึกษาธรรมชาติ แต่ปลายทางของเราวันนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ เราจะไปค้างกันที่ ป่าละอู นะครับ
ไม่ทางไกลใช่ไหมครับเหนื่อยใช่ไหมครับ
เราจะไปนอนที่ซุ้มเสือแมวครับ แล้วก็ออกเดินทางจากปราณบุรีประมาณ 70 กิโลนะครับ ระหว่างทางเนี่ยเจอฝนด้วยครับ โอ้โห คืนนี้เนี่ยบรรยากาศต้องดีมากเลยครับ ฮัมวี่เนี่ยตื่นเต้นครับ บอกว่าวันนี้จะได้เล่นน้ำแล้วนะครับ หลังจากที่เล่นน้ำทะเลมาวันนี้ไปเล่นน้ำภูเขาบ้าง ฮัมวี่ชอบทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือว่าน้ำภูเขาลำธารนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ที่ ซุ้มเสือแมวครับ บรรยากาศผมตอนที่ผมเดินทางมาเนี่ยก็ฟ้าครึ้มๆนะครับ แดดไม่ค่อยมีนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เราก็มาถึงแล้วครับที่ซุ้มเสือแมว
เอาวอดูเร็ว เนี่ยที่ของเราเลย
เมื่อเดินทางมาถึงนะครับ ก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ คุ้มค่าการเดินทางครับโอ้โหแค่เห็นลำธารน้ำใสๆบรรยากาศเขียวๆแบบนี้ก็ชื่นใจเลยครับ
เอาเว้ย
อัมวี่เนี่ยรีบลงไปดูที่ลำธารก่อนเลยครับ เราเดินทางมาถึงก็เย็นแล้วครับ ต้องเริ่มต้นก่อนเลยครับ ด้วยการ กางแคมป์ครับ ฝนมาแน่ครับคืนนี้ เฮ้ยไปไหนคะ
เล่นน้ำ
ไปไหนนะคะ
เล่นน้ำค่ะ
ไปน้ำตรงไหนคะ ตรงไหนอ้าว <laughs> ตรงนู้นใช่ไหมข้างล่างนู้นใช่ไหม พร้อมยัง ไปกับมาม่านะโอเคลุยไป พ่อตามไปนะ มาเลย ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ซุ้มเสือแมวนะครับ ตอนนี้กับฮองวี่กับแม่ฮองวี่เนี่ยไปเล่นน้ำนะครับตอนนี้ผมกาง แคมป์เรียบไปนอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วไปดูนะครับ ว่าติดน้ำเลยนะครับเอานี่ดูนี่เป็นไง บรรยากาศสุดยอดอ่ะ สนุกเปล่า
พ่อมาลงน้ำสิ
โอ้ย อากาศดีไหม
พ่อเล่นได้ไหม
เธอเล่นเลยเล่นกับแม่เลย
ทำไมอ่ะ
ขาไปหายยังอ่ะ
ฮะ
บรรยากาศดีไหมเธอ
มาแล้ว
โอ้น้ำเย็นมากเลยอ่ะ โอ้โหดูน้ำครับเนี่ยน้ำเนี่ยตื้นมากเลยนะครับ เนี่ยเดินเป็นหินนะผมเดินเนี่ยโอ้โห
ผมจะเปียก
เล่นได้สบายอ่ะ โอ้โหถูกใจไหมคะคนสวย ถูกใจนะคะ นะครับ โอ้ เนี่ยเดินได้เลยนะครับ น้ำนี่สุดยอด โอ้ <laughs>
แม่เปียก
เอานี่ก็สวยหนึ่งสองพี่หนึ่งสองเอามา หนึ่งสอง
อยู่กับพ่อ
โอเค ไปดูฮัมวี่แม่วี่ทำอะไรอยู่นะ ฮัมวี่ ทำอะไรอยู่คะ พี่มาคุยหน่อย
คุยกับ FC หน่อยปะ
เร็วคุยกันเร็ว
กำลังคุยกับป้าเม้นอยู่ค่ะ
ทำอะไรคะ เหรอคะแล้วน้องจะนอนหรือยังคะ
ยัง
นั่นเหรอ
ไม่นอนค่ะเดี๋ยวค่อยนอน
ค่ะโอ้แล้วตรงนี้อันนี้คืออะไรคะเนี่ยอันนี้อะไร อันนี้คืออะไรคะ
ตอนนี้ร่วงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเนี่ยที่เป็ดเนี่ยแล้วเปิดให้ดูหน่อยสิ มันคือที่เอาไว้ทำอะไรของน้อง
เดี๋ยวเอาให้ดูเถอะค่ะ
ค่ะ อ่ะ
ชี
อ๋อน้องฉี่ตอนกลางคืนใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าน้องปวดฉี่ไหมคะ
ไอ้ก็มีนม
ตอนนี้ก็มีนมน้องเหรอคะโอ้โห น้องกินนมคืนละกี่กล่องคะ
มีโอเอ็นด้วยนะคะ
กินนมคืนละกี่กล่องคะ ฮะ
จากตรงค่ะ
สองกล่องเลยเหรอ
ท้องอ่ะ
น้องกินเยอะเหรอ
อันนี้ก็มีที่ปิดไฟด้วยนะคะนี่ค่ะ
ไหนคะอ๋อตรงนี้ที่ปิดไฟนอนใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ก็มีเครื่องของคนโตด้วยค่ะ
คะอะไรคะตรงนี้มีอะไรบ้างคะเนี่ยไหน
ที่ของชงกาแฟ
กาแฟของใครคะ
ของป๊าป๊าให้อันนี้ก็มี
โอเคค่ะ โอเคแล้วตรงนี้น้องนอนตรงไหนคะเนี่ยชี้ให้ดูหน่อยค่ะ
ตรงนี้
ฝั่งนู้นเหรอคะแล้วมาม่าล่ะ
เนี่ยนอน
เอามานอนตรงนี้
มาตรงกับหนู
โอ้แล้วป๊าป๊าล่ะคะ
นี่ไง
ป๊าป๊านอนขวางขวานี่ใช่ไหม
ใช่
นอนสามคนสบายเลยเนาะใช่ค่ะโอ้โหเปิดหลังคาข้างบนด้วยเหรอโล่งไหม
ใช่ ลง
แล้วนอนสบายเลยใช่ไหมคะ
เมื่อกี้บีเสียเข้ามานะคะ
มีผีเสื้อเข้ามาด้วยเหรอคะ
ใช่ลงเกาะ
โอ้โห
นี่นะคะ
โอเค เดี๋ยว ป๊าป๊านั่งข้างนอกก่อนนะ
โอเคค่ะ
โอเคแล้วห้ามเวียนอนหรือยังคะ เออ
ใกล้จะนอนแล้วค่ะ
อะไรนะหันมาพูดทีไม่ได้ยินเลยค่ะ
ใกล้จะนอนแล้วค่ะ
โอเค โอเค good night นะคะ
โอเคค่ะ
good night เอาฝากบอกอะไรมั่งคะ
Good night มีเลขตัวนี้อะไรล่ะคะ
อะไรคะ
เนี่ย
บอกช่องเองนะ
เนี่ยเหรอ โอเค good night อะไรนะเราฝากอะไรนะวันนี้มาเที่ยวที่ไหนนะ
Good night ในที่ที่เขาที่มีน้ำเล่นน้ำได้ค่ะ
ราคาอะไรฝากช่องนี่คะยังไงนะคะ อ่ะ
ดูสิ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเล่นน้ำกันนะ
โอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยนะคะ
โอเคพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมคะได้ค่ะอันนี้ช่องอะไรคะเนี่ย
ใช่ ช่องวีเบอร์ค่ะ
มีคัมเปอร์นะคะโอเคบ๊ายบาย good night ปิดประตูได้ปิดประตูเลยค่ะ
บ๊ายบาย Good night
<laughs>
ยังไงเนี่ย
เอ้ยบ๊ายบาย
เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่นะ
ค่ะ ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงยามค่ำคืนแล้วนะครับ HUMVEE กับแม่ HUMVEE เนี่ยก็เข้านอนเรียบร้อยนะครับ ก็ที่นี่เนี่ยคือซุ้มเสือแมวนะครับ ป่าละอู นะครับ ป่าละอูแก่งกระจานเพชรบุรีนี่ครับโซนเนี้ยนะครับความจริงเขา search ใน Google Map ก็ขึ้นได้เลยนะครับว่า ซุ้มเสือแมวที่เนี่ยบรรยากาศดีมีน้ำมาเล่นทั้งคืนเลยนะครับ แต่ผมมาถึงเนี่ยก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ได้กางเต็นท์กางที่พักเรียบร้อย นะครับ ก็HUMVEE ได้ทั้งเล่นน้ำตอนเย็นแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ อาบน้ำทานข้าวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ผมจะพาดูสถานที่นะครับ ว่า เหมาะแล้วก็สวยงามนะครับ และน้ำเนี่ยเขามีให้เล่นทั้งปีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นต้นสายของแม่น้ำนะครับ เพชรบุรี หรือว่าแม่น้ำปราณบุรีนะผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ พรุ่งนี้จะพาดูสถานที่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยสวยมากๆเลยนะคุณ สะอาดดีพร้อมนะครับ ผมบอกเลยที่นี่ อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายมากๆเลยนะครับ ก็กำลังจะเลือกว่าวันนี้จะนอนในรถ หรือว่าจะนอนเต็นท์นะครับเพราะผมเอาเต็นท์ด้วยนะครับ นี่ดู นะครับ ทุกวันนี้เที่ยวก็จะเอาเต็นท์มาด้วยนะครับ เพื่อที่จะว่า ถ้าเจอที่อากาศดีๆ ก็จะนอนเต็นท์นะครับนี่ แล้วก็ เอาไว้เก็บของนะครับ เวลาเราขนของมาแล้วเยอะเนี่ย นะครับ เต็นท์ก็อยู่ข้างรถครับตอนนี้นะครับ ได้เจ๋วเลยครับ โอเคครับ สำหรับคืนนี้เดี๋ยว ไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันครับHUMVEEตื่นมาเล่นน้ำแต่เช้าแน่นอน นะครับ ชอบมาก นะครับสถานที่แล้วก็มีที่เล่นน้ำแบบนี้นะครับ วันนี้ไปนอนครับกูไนท์ครับ ครับนี่ก็เป็นช่วงเช้านะครับ ที่ลาน กางเต็นท์ซุ้มเสือแมวนะครับ ที่เพชรบุรีนะครับ ป่าละอูนะครับ ก็นี่ครับ กางอยู่นู่นนู่น นะครับ บรรยากาศดีครับ อากาศประมาณเช้าๆนะตื่นมาประมาณ23 องศานะครับ ก็ไม่หนาวมากแต่ว่าน้ำค้างมีนะครับแต่กลางคืนอากาศดีมากนะครับ มีลมพัด ก็ที่ลานเนี่ยนะครับ จะมีจุดต่อไฟนี่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาดู นี่เลย มีจุดต่อไฟให้เห็นไหมครับนี่ นะก็จะมีตามแนวนะครับ ตรงนู้นเห็นไหมตู้สีขาวก็มีจุดต่อไฟนะครับนี่ก็มีนะครับ โซนนี้เนี่ยโซนข้างบนเนี่ยนะครับ จะเป็นโซนที่รถเนี่ยสามารถจอดได้นะครับ แล้วก็โซนข้างล่างเนี่ยจะเป็นที่กางเต็นท์นะครับ ห้องผมก็อยู่ตรงนั้น โอเคครับเดี๋ยวลองไปดู ข้างล่างกันนะครับแล้วก็ไปดูในโซนของห้องน้ำนะครับที่นี่ นี่ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับที่ซุ้มเสือแมวนะครับห้องน้ำเนี่ยเพียงพอสะอาดนะครับ แล้วก็ บรรยากาศของห้องน้ำเนี่ยน่าใช้จริงๆครับ ทำได้ดีเลยนะครับผมชื่นชมที่นี่นะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของโซนล้างจานโซนล้างมือล้างหน้าก็ มีพร้อมนะครับ แล้วก็การจัดโซนนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับสำหรับห้องน้ำครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ พื้นที่ลานปูนส่วนกลางนะครับ แล้วก็จะมีไฟให้ใช้นะครับตรงนี้ เพียบเลย นี่ครับผมเดินถ่ายอยู่ของพี่ก็ตื่นแล้วนะครับ ให้ก็เก็บของนะครับเดี๋ยวก็จะสักพักก็เดินทางกลับแล้วแต่ว่าไม่เล่นน้ำเลยฮัมวี เดี๋ยวพ่อไปคุยฝั่งนู้นก็ได้ถ้าเปิดตรงนี้ ฮัมวี่ Good morning ค่ะ
โอ้ย
Morning นอนหลับสบายไหมครับเมื่อคืน
สบาย
สบายเหรอคะ น้องโดนมดกัดหายยังคะ
หายแล้วค่ะ
ไหน อ๋อ บวมมะเนี่ย
ไม่แล้วค่ะ
ไม่แล้วเหรอคะ แล้วน้องจะเล่นน้ำได้ไหมคะฮัมวี่
ได้ค่ะถ้ามันเราวิ่งอ่ะเราจะเจ็บถ้าเราตื่นเช้ามันจะไม่เจ็บนะ
ใช่ไหม
ใช่
เราเล่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วฮัมวี่มานอนที่นอนใครเนี่ย
นอนพ่อ
ให้นอนพ่อ พ่อนอน
แม่ไปไหนอ่ะ
แม่ไปฉี่ก่อนให้ไปฉี่ อ๋อที่นอนพ่อเหรอเอ้าแล้วเธอนอนไหนเมื่อคืนอ่ะ อ๋อ นอนในรถใช่ไหมนอน
แล้วพ่อไม่ตามเข้ามา
ก็พ่อนอนสบายตรงนี้ลมเย็นเมื่อคืนอ่ะก็เลยหลับเลย
ตรงนี้ข้างนอกเหรอ
ใช่นอนตรงนี้ไงนอนตรงเนี้ยหลับเลย
หัวแดง
<laughs> What the โอเคเดี๋ยวเราเล่นน้ำกันเนาะโอเค
โอเคพ่อถ้าเล่นน้ำเสร็จพ่อไปทำงานแล้วก็หนูจะไปโรงเรียนอ่ะ
จะไปโรงเรียนแล้วเหรอพรุ่งนี้ใช่ไหมโรงเรียนเปิดใช่ไหม
ไม่ใช่ที่แม่บอกว่าโรงเรียนเปิดวันไหน
อะไรนะคะ
โรงเรียนเปิดวันไหนที่แม่บอกอ่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ไงคะลูก
เอาล่ะ
โอเคเราไปเล่นน้ำกันเนาะ
โอเคเดี๋ยว
ค่ะบาย
วันนี้ ยังไงอะ ว่ายังไงไม่ได้
น้ำเย็นดีไหมคะ น้ำเย็นไหมคะลูก
น้ำเนี่ยค่ะ
เย็นสบายไหมคะ
เรียนจะมา เพราะอะไรก่อนดีคะเนี่ยน่ะ
ไม่รู้ค่ะปล่อยมัน
ทำไมมันจะติดทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะ โอเคเรากลับบ้านกันแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวหนูเล่นน้ำก่อน
ค่ะ โอเค อาบอกหน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
กูแล้วกูใช้กูจำให้ค่ะวิ่งให้ไปด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายมั่ว
แม่โดน
สำหรับที่ซุ้มเสือแมวนะครับสำหรับค่าบริการเนี่ยก็คนละ150 บาทนะครับ สำหรับฮัมวี่เนี่ยไม่คิดตังค์นะครับผมกับแม่ฮัมวี่ก็เป็น300ครับแล้วก็มีค่าใช้ไฟอีก50 บาททริปนี้ก็350 บาทครับสำหรับการพักที่นี่ เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับแล้วก็น่าพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับน้ำตื้นปลอดภัยนะครับแล้วก็เห็นว่ามีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับที่นี่ สำหรับวันนี้ผมเดินทางกลับแล้วนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับพี่กันไปนะครับลาก่อนครับสวัสดีครับ